เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะชะลอวัยยังไงนะคะ อันดับแรกที่เราต้องรู้คือระดับวิตามินและฮอร์โมนในร่างกาย เราต้องกินอาหารดีถึงจะได้วิตามินดีถูกไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถวัดได้นะคะจากเลือดของเรานะ ฮอร์โมนความสุขความเครียดก็ดูได้นะคะ
是什么？
โดยการเจาะจากเลือดนั่นเอง
是有多还是少？
ก็จะบอกในเรื่องของฮอร์โมนระดับวิตามินต่างๆ รวมถึงเส้นความยาวชีวิต เวลาที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นความจำจะลดลง น้ำหนักเพิ่ม สิบ กิโล ความจำลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมนะ
只要体重
หารด้วยส่วนสูง สองครั้งค่ะถ้าไปที่สามสิบ
啊，身高调整
แสดงว่าคุณ
三十。
อ้วนระดับหนึ่ง เราจะวัดยังไงว่าเราเครียดหรือเราไม่เครียด การดูฮอร์โมนข้างในก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าคุณเครียดระดับไหนสามารถเจาะเลือดดูได้ โลหะหนัก เวลาเราวัดเราได้จากการทั้งเจาะเลือดและดูที่ฝ่ามือนะคะ เจาะเลือดคือจะดูเราเจออะไรใน สาม เดือนนี้ แต่ถ้าเราวัดแบบไม่เจ็บนะคะ
有什么？
จะดูจากต่อมเหงื่อที่ฝ่ามือ อันนี้เรียกว่าโอลิโกสแกน จะบ่งบอกโลหะหนักที่ค้างอยู่ในร่างกาย สิบ ปี สำหรับคนที่ชอบกินอาหารทะเล ปรอทนะคะจะสูงได้ โดยเฉพาะคนที่ชอบกินหัวปลา ปรอทจะชอบสมอง ความเครียดทำให้เส้นความยาวชีวิตลดลงนะคะสิบปีความอ้วนยังแค่
压力呢会
แปด ปีค่ะ สมมติเส้นความยาวชีวิตสั้น หมอขอให้เส้นมันยาวไวๆทำยังไงดี มันก็จะมีแบบจิ้มที่พุงเป็นเปปไทด์ที่ธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัย จะมีเป็นแบบหยดโกรทฮอร์โมน ซึ่งจะช่วยทั้งเรื่องการนอนลดความเครียดแล้วก็เส้นความยาวชีวิตยาวขึ้น เอ็น เค Cell เป็นทหารที่แข็งแกร่ง เป็นเม็ดเลือดขาวที่เก่งที่สุดในร่างกาย
最近。
คือโรคที่เราเจอนะ เราไม่เคยเจอมาก่อน มันก็พุ่งเข้าไปแล้วก็ฆ่าได้ เอ็น เค Cell ที่เราให้เนี่ย มันก็จะมีหลายแบบ เป็นวัคซีน เอ็น เค Cell ก็ได้ หรือจะใช้เป็นตัวจิ้มนะคะ ก็ขึ้นได้เหมือนกัน